สวัสดีครับเดวินาสร้างป่าครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดวินาก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปตัดเอากล้วยหนึ่งเครือนะครับก็เนื่องจาก ก็มี ลูกค้านะครับสั่งกล้วยหนึ่งเครือก็คือ การสั่งกล้วยหนึ่งเครือก็คือเขาจะซื้อทั้งเครือเลยนะครับ ปกติแล้วเดวินาก็จะตัดแล้วก็แยกเป็นหวีๆนะครับเพื่อที่จะขายเนื่องจากมันได้ราคานะครับแต่ ลักษณะของการสั่งทั้งเครืออย่างนี้นั่นก็แสดงว่าลูกค้านะครับ ก็ ต้องการที่จะได้กล้วยราคาถูก เนื่องจากกล้วยเดวินาก็ มีลักษณะที่ สมบูรณ์สวยงามนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับกล้วยนะครับกล้วยเครือนี้นะครับ ก็อยู่ริมถนนเลยก็คือ เมื่อเช้าลูกค้าก็เข้ามานะครับเขาก็ มองเห็นกล้วยเขาบอกว่าเขาจองเครือนี้เลยว่าอย่างนั้นก็ แสดงว่า กล้วยเครือนี้ก็เตะตาเตะใจลูกค้านะครับก็ ทำให้เขา ตัดสินใจนะครับ ก็ซื้อยกเครือเลยเดี๋ยวเราไปดูเครือนี้กันครับว่ามันจะมีความพิเศษอะไร และมีอะไรแตกต่างจากเครืออื่นนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเครือนั้นเดี๋ยวนินา พาดูเครือนี้ก่อนนะครับเครือนี้ก็ไม่เบาเลยนะครับ เครือนี้รู้สึกว่าจะ กล้วยก็จะ หวีเยอะมากนะครับ ก็ลูกใหญ่ด้วยนะครับแต่นินาก็ยังไม่ตัดนะครับก็ปล่อยไว้ก่อน รอให้มันสุก คาเครือเลยนะครับค่อยตัด แต่อันนี้เนื่องจากลูกค้าสั่งนะครับเครือที่ว่า เนื่องจากลูกค้าสั่งก็ต้อง ทำการตัดนำไปให้เขาตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เนื่องจากมันอยู่ริมถนนนะครับเขาก็มองเห็นได้เร็ว และก็ พอมองเห็นก็ซื้อเลยนะครับ นี่ต้นนี้เลยนะครับ สำหรับกอนี้นะครับก็ ออกจะมีต้นเยอะมากเลยนะครับก็ ที่ออกเครือก็เห็นสอง สามเครือนะครับกอเดียวนะครับแต่ก็ยังยังสมบูรณ์นะครับก็ยังสมบูรณ์อยู่ นี่ก็คือเครือที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ ครับ ก็ตัดลงมาอย่างทุลักทุเลนะครับก็ได้ เครือนี้นะครับก็เกือบจะไม่ได้ <laughs> กลัวมันหักก็เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเอาไม่อยู่นะครับ น้ำหนักกล้วยมันก็เยอะ ทีนี้ก็เครือนี้ก็ ประมาณแปดนะครับ แปดหวีนะครับ แปดหวีก็เริ่มที่จะสุก เริ่มที่จะสุกคาเครือนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็ก็จะสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าเขาก็ ยกทั้งเครือเลยนะครับก็เนื่องจาก ถ้าเขา บอกเขาจะซื้อเป็นหวีนะครับ ก็ถ้าเป็นหวีลักษณะนี้นะครับนี่นะก็จะขาย จำหน่ายนะครับหวีหนึ่งในราคา สามสิบห้าบาทนะครับสามสิบบาทก็แล้วแต่นะครับลูกค้าก็ซื้อนะครับเนื่องจากกล้วยมันก็หวี ลูกโตนะครับ แต่ถ้ายกเครืออย่างนี้ก็น่าจะยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทก็นับหวีเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเดวินาก็ นำคลิปสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้พิจารณานะครับเนื่องจากเดวินาก็ทำสวนมา ก็เข้าปีที่สาม ก็เขาก็บอกว่าถ้าทำสวนในลักษณะนี้เมื่อปีที่สามก็จะมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ แต่เดวินาก็มองไม่ออกนะครับก็คือ ก็เพิ่งเจอว่ามีรายได้จากกล้วยบ้างแล้วก็จาก พืชผักต่างๆที่ปลูกนะครับแล้วแต่ตามฤดูกาลนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือข้าวนะครับก็คือ ก็มีข้าวกินตลอดนะครับก็คือไม่ ไม่เดือดร้อนในเรื่องของอา อา อาหารหลักนะครับเช่นก็คืออาหารหลักก็คือข้าวนะครับส่วน กับปลานั่นก็คือพวกปลาพวกไก่นะครับก็จะมีขึ้นมาเองนะครับสำหรับคลิปนี้เดวินาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องเดวินาสร้างป่ามาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่ ให้กำลังใจมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ